เนื้อหาของคลิปนี้นะก็เป็นภาพบรรยากาศของการทอดผ้าบังสุกุลแบบสมถะเรียบง่าย กระชับฉับไวนะคะ แต่เปี่ยมไปด้วยความเมตตานะคะของพ่อแม่ครูอาจารย์นะคะ ที่มาร่วมงานนะคะสลายนะสรีระสังขารพระสมศักดิ์ ลมสูงเนินนะคะ ในภาพนะพระคุณเจ้านั่งซ้อนกันเป็นสองแถวที่เห็นก็เป็นทายกรุ่นเยาว์นะคะ ที่วันนี้นะถือเป็นงานแรกนะของทายกรุ่นเยาว์นะที่บอกกับโยมเพนว่าวันนี้เป็นวันแรกนะที่ได้ทำงานถวายรับใช้พระศาสนานะพระคุณเจ้านะ ตอนนี้พระคุณเจ้าจากวัดเขาดินนะก็กำลังสวดมนต์นะคะ พระจรัญวชิรปัญโยนะคะ พระสุรศักดิ์นะสุรยาโนนะคะ เจ้าสำนักหรือว่าหัวหน้าศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดลพบุรีนะที่เห็นในภาพนะวันนี้จัดงานได้นะ ยอดเยี่ยมนะจัดงานสลายนะ สรีระสังขารของพระ ที่อยู่ในปกครองนั่นก็คือพระลูกวัดนะหรือว่า พระที่อยู่ในสำนักนะศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดลพบุรีได้ อันนี้เป็นภาพมุมกว้างนะที่โยมเพนพยายามเก็บภาพไว้ให้ได้มากที่สุดนะคะ พระคุณเจ้านะจากนะคะศูนย์อบรมเยาวชนนะจังหวัดลพบุรี พระคุณเจ้าจากวัดเขาจระเข้พระคุณเจ้าจากวัดเขาดินมหาโพธิ์อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรี พระคุณเจ้าจากวัดหนองบัว พระคุณเจ้าจากวัดราชบรรทมนะที่มาร่วมในงานนี้นะในภาพที่เห็นก็เป็นหลวงพี่นัทนะคะหลวงพี่นัทมาทุกวันนะมาทุกวันนะคะแล้วก็อันนี้นะท่านนะมาวินนะคะโยมเพนจะเรียกท่านว่ามาวินพระมาวินนะแต่ฉายาทาง สงฆ์นะหรือว่าชื่อฉายาพระเนี่ยโยมเพนไม่ทราบนะก็เลยเรียกว่าพระมาวินตลอดเลยนะคะแล้วก็ที่เห็นนี้เป็นศิษยานุศิษย์วัดเขาดินมหาโพธิ์นะอำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีวันนี้ที่มา1คันรถตู้นะคะนำโดยนะท่านเจ้าอาวาสก็คือ พระจรัญวชิรปัญโยนะนำ ญาติโยมนะคะ ลูกศิษย์นะมาเอาบุญใหญ่กันนะถือว่าเป็นการ มาคว้าบุญใหญ่กันเลยทีเดียวเพราะว่าโอกาสที่จะเกิด บุญแบบนี้ค่อนข้างที่จะยากนะแล้วก็ไม่อยากให้เกิดแต่เมื่อเกิดแล้วนะก็ไม่สามารถที่จะข้ามบุญใหญ่นี้ได้เลยนะผู้ขวนขวายในบุญนะก็จะรู้ดีว่าการทำศพพระสงฆ์นั้นหรือว่าการมีส่วนร่วมในการสลายสรีระสังขารของพระสงฆ์นั้นมีบุญใหญ่เพียงใดนะอันนี้นะที่เห็นในภาพก็คือท่านสุรศักดิ์นะคะที่ จัดงานหรือว่า ทำจัดพิธีศพ พระสงฆ์นะก็คือพระสมศักดิ์นะได้อย่างสมสถานะนะสมถะเรียบง่ายอบอุ่นแล้วก็มีเมตตานะเราคนอยู่ในงานสลายสรีระสังขารของพระ สมศักดิ์นะคะ ลมสูงเนินนั้น ในภาพบรรยากาศตอนนี้ญาติโยมกำลังเตรียมที่จะทอดผ้าบังสุกุลนะคะ เตรียมทอดผ้าบังสุกุล ทอดทีละห้าท่านเลยนะ เพื่อทำให้กระชับฉับไวนะ แล้วก็ประหยัดเวลานะ ตอนนี้นะก็วางผ้าบังสุกุลเรียบร้อย รอพระคุณเจ้ามาพิจารณาผ้าบังสุกุลนะคะ โยมห้าท่านนะคะ พระคุณเจ้าห้ารูป พิจารณาผ้าบังสุกุลนะ นี่เห็นในภาพนะคะ พยายามจะเก็บภาพให้ได้เยอะที่สุดนะ เพราะว่าผู้ที่ไม่ได้มานะ ก็จะได้ดูภาพแล้วเสมือนว่าได้มาด้วยตนเอง ได้มาทอดผ้าบังสุกุลด้วยตนเองนะ อันนี้เป็นภาพมุมกว้างนะ ชุดที่สองนะคะ ชุดที่สองก็ต่อกันเลยนะคะ ชุดที่สองต่อกันเลย อธิษฐานจิตนะ เตรียมทอดผ้าบังสุกุลนะคะ พระคุณเจ้าก็เตรียมนะที่จะมาพิจารณาผ้าบังสุกุลนะคะ ที่เห็นในภาพนะ พี่สาวนะ พี่สาวของพระสมศักดิ์นะคะ และหลานนะ ก็มาร่วมในงานนี้นะคะ มาร่วมในงานนี้ พระสงฆ์พิจารณาผ้าบังสุกุลนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ รับพิจารณาผ้าบังสุกุลเรียบร้อยแล้ว ชุดต่อมานะ ทีละห้าท่านนะ ก็ต่อเนื่องกันเลย อันนี้เป็นภาพมุมกว้างให้เห็นนะคะ ว่าทอดอยู่ข้างหน้านะ หีบนะ ศพที่บรรจุสรีระสังขารของพระสมศักดิ์นะ ลมสูงเนินนะ พ่อแม่ครูอาจารย์พระคุณเจ้านะคะ พิจารณาผ้าบังสุกุลนะคะ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นำภาพมาทุกท่าน ให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนากันนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ